สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าๆ ครับ เข้ามาจากหาอยู่หากินครับพี่น้อง มาจากท่งจากท่านะครับ มีอยู่สองซังครับพี่น้อง อันนี้ซังของพ่อนะครับ ไปกับพ่อครับ อันนี้ซังของผมเองครับพี่น้อง แต่มาลุ้นกันเลยครับพี่น้องว่าสองซังนี่สิมีกบมีเขียดหลายส่ำใดเนาะครับ นี่ครับ ให้พ่อเรามาเทให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เข้ามาเดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง ซังแรกเนาะครับ เป็นผลงานของผมเองครับ <laughs> ส่วนซังหน่วยนี่เป็นผลงานของพ่อครับ ลุ้นกันเลยครับพี่น้อง เทลงรถพ่อ
โอ้ บ่ออก เดี๋ยวปากกัน
นี่ครับพี่น้อง อึ่งครับพี่น้อง ก็บ่ได้หลายปานใดดอกครับ พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้ นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
มา
นี่ครับ เบิดแล้วครับ <laughs> ซังแรกผ่านไปครับ บัดนี้ซังที่สองครับพี่น้อง ฝนตกบ่ซ้ำครับพี่น้อง ฝนตกแต่เช้าโพด ตกแฮงอยู่ครับ น้ำเต็มท่งเต็มท่า
บ่ออก เอาอีก
เบิดแล้วติ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับ ผลงานสองคนครับพี่น้อง <laughs> กบบ่ฮ้องครับพี่น้อง ถึงมันก็เดือนก็หงายนำแน่ครับ กบก็บ่ค่อยฮ้องปานใด ฝนตกแฮงแฮงครับ แรงๆ นี่ครับพี่น้อง อึ่งหลายอยู่ครับพี่น้อง อึ่งก็หลายตัวครับ ปลาค่อ ปลาดุกครับ แล้วก็กบครับ ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ก็บ่ส่ำได้หลายปานใดครับ ไปก็บ่ขาดอยู่ขาดกินดอกครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าช่วงตี 1 ตี 2 กบก็อาจสิเข้าคูนะครับ อาจสิไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ กินข้าวแลงแล้วก็ออกไปนะครับ ก็พ้อนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง บ่ขาดอยู่ขาดกินครับ ฝนตกแฮงๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้แฮงอยู่ แต่ว่ามันน่ะตกแต่ช่วงเช้านะครับ ฝนตกช่วงเช้า คันแม่นตกช่วง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ช่วงนี้ก็สิได้หลายดอกครับพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกแต่เว็นมันก็หายากแน่นะครับ เพราะว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขาดอยู่ขาดกินครับ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ สวัสดีครับ